35เหมือนกัน นี่35 เยอะแยะเลยค่ะป้า
เห็นไหมเห็นไหมคะ
ใส่ปลาร้าแซ่บๆนัวๆโจ๊ะๆซุปหน่อไม้จ้ะ
เอาดูนะ
เหรอ
ไปลองชิมดูจะได้ลงได้
ลาบก็ได้นะพี่
เหรอลาบราคาเท่าไหร่คะ
รา 50 บาทค่ะ
ลาบ 50 บาทครับ
อ๋อ
ลาบปลาดุก50 บาท สับไหมครับพี่
ไม่สับก็ได้จ้ะ
จะได้เอาไปลงได้
อันนี้35หมดเลยเหรอคะ
ครับปลาดุก35ไก่35ครับผม
โอ้ตัวใหญ่นะเนี่ย
ครับตัวละ35
อันนี้อยู่ในซอยเฉลิมพระเกียรตินะคะเข้ามาในซอยไก่35ปลาดุก35ขายดิบขายดีป้าทำไม่ได้หยุดมือ วันนี้ป้ามาซื้อซุปหน่อไม้ นี่ โจ๊ะโจ๊ะ
หน่อไม้
ซุปหน่อไม้เท่าไหร่ 35เหมือนกัน
35
แล้วส้มตำเท่าไหร่คะป้า
ส้มตำปูปลาร้า35ตำไทย40
ตำไทย40ปูปลาร้า 35ตำไทยไข่เค็ม50อ๋อนี่เมนูป้าเพียบ
ตำไทยไข่เค็ม50 ค่ะ
สั่งไลน์แมนอะไรก็ได้เหรอคะป้า
ค่ะ
LINE MAN โรบินฮูด Grab foodpanda ครับผม
อ๋อ มีหมด จริงๆแล้วป้อมกินประจำร้านนี้แต่ว่าไม่ได้มาถ่าย เข้ามาในเฉลิมพระเกียรติ14นะคะแล้วก็เข้ามาตรงคอนโด ก็จะเจอร้านป้าเลี้ยวขวาเข้ามานิดเดียว นี่35 เยอะแยะเลยค่ะป้า
เห็นไหมเห็นไหมคะ
ใส่ปลาร้าแซ่บๆนัวๆโจ๊ะๆ อยู่ทุกวันไหนนะครับ
อยู่วันพุธค่ะ
คือวันพุธครับ
อยู่ทุกวันพุธ ใครผ่านมาแถว สวนหลวงร 9เฉลิมพระเกียรติ14แวะมาร้านป้านะคะเข้ามาในซอย14ตรงคอนโดเลี้ยวขวาหัวมุมก็เจอเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะป้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มาค่ะมาชิมกันค่ะพี่น้อง35 บาทคือเยอะมากร้านป้านะคะ อร่อยมาก น้ำปลาร้านัวๆ